เอ๊ะ
<laughs> มามาเดี๋ยวจะมา
<laughs> ต้องขี่เลย หนักโพดแล้วนี่เนาะ บ่ไป <laughs> ต้องเอาน้องเอา
คนนี้อยาก
ฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> น้องไซบ่ไปเลยน้องไซ
อ๋อเป็นอันนี้
อ๋ออีหยังอะนะ คืออยู่เทิงผู้วันนี้
สบายดีเด้อ ผู้น้อยยัง
เก่งเลยพี่น้องไงผู้อยู่หลังคาผู้ พ่อบัดอยู่ลม ลูกบัดอยู่เทิง
ขึ้นแบบนี้ก็ได้
ใช้จะขึ้นอะไร โอ้อันนี้กับผู้พี่น้องไงเอ้า
พ่ออยู่บ่นี่
เอ้า
พ่อจ้ะพ่อ
โอ้ยเนาะเอ้า ดุดได้หาเอา เอ้า
ไปยังติมเต็มตะเปีย
ลูกน้องไส้
โอ้พี่น้องไง เอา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  ลงลง
ระวังรุดเด้อเนี่ยตอกตะปูอยู่บ่เนี่ยโอ้ไอ้เนี่ยตอกตะปูคิดว่ามัดตอก
ความคิดเด้อพี่น้องไง เออ เออ
พอดีเลยพี่น้องลงแล้วครับ
เอาเอาเอาสบายดีน้องไซ เนาะ โอ้ยสบายดีสบายดี ไผไผจะขึ้นอยู่เทิงอ่ะ
เคยเหรอ
เคย โอ้ อ๋อโทษเนาะขึ้นอยู่เทิงผู้เป็นสบายดีเด้ออ้ายเด้อ เนาะ
วันนี้พ่นเลยซอยทาง
ฮะ เมื่อวานนี่กับเพิ่นว่าซอยทาสีฮะ
โดย
โอ้
ไปบ่ว่าขึ้น
โดย
บ่มีไผ
และได้เนี่ยให้จัง
คือบ่ได้มีหมากเด้งดึงเด้งดึงเจ้าอยากไปฮะ
มันมี
มีบ่ เจ้าเห็นแล้วว่าวานนี่นะ
เห็น
เข้าไปเห็นแต่หมักสไลเดอร์
เห็นแต่มักตะลุด
หมักตะรูดนะ
บ่เห็นบ่อันน่ะ
บ่เห็นหมากเด้งดึงจ้ะฮะ
มักเด้งดึงต้องเอาให้นะพ่อ
ตัวเพิ่นอ้อมไอ้กระโดด เด้งดึงเด้งดึง
บ่เพิ่นบ่ได้อ้อมเลย
ฮะ
เพิ่นบ่ได้อ้อม
บ่ได้อ้อมบ่
บ่ย่านมันกระโดดกระโดด
เจ้าบ่ย่านกระโดดปิดปุ๊ดบ่
บ่
บอก เว้าหยอกเพิ่นกินนี่ว่าไปบ่แล่นเอารถแหละพี่น้องเอ้ย
ใครจึงตำประตู
<laughs> ดีใจแฮง ไปบ่
ไป
ฮะ
ไป
ขี่รถจักรไปซองเลยสองคนครับบ่
พาน้องไปก็ได้
พาน้องไปนํเนาะ
โดย
อ่า
บ่ไส้สิพาอ่าบ่ไล่สิพาน้องไส้ไปบ่ขี่รถจักรไปบ่
แม่นคันน้องชายเพิ่นอยากไปพี่น้องเอ้ย ไป เล่นจักหน่อยก็มา
โดย
พ่อกับแม่บ่ได้ไปบ่
หรือว่าถ้าไปก็พ่อกับแม่บ่ พ่อ
ส่วนพอแล้ว
พ่อพ่อว่าแน่ใด พ่อบ่ไป
พ่อบ่ไป
โอ้ยเนาะ ถามพ่อบังดูพ่อพ่อให้ไปบ่
หัว
เออ
หัว ให้ป้าจูจูกินน้ำไปเลย
เออ เออ
ไป
ไปบ่ เออ เพิ่นไปอยู่เนาะ เลย
ไข่อูดเด้ออยู่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกำลังหนาวอยู่ <laughs> หนาวเลยได้นี่
อนามัยตู้ก่อน
โอ้ย
ป่ายังไงพ่อแต่ลมยังไงเอาไว้เอาหมดพันได้
ไปเต้นจักเพลงสองเพลงกับมาเนาะ อ่า
ลิ้นครั้งเดียวกับมา
เล่นเพลงเดียวกับมา
โดย
ซ้ำนะ
โดย
อ๋อ ต้องไปยามมื้อคืนได้สังม่วนน้องชาย
โดย
แต่ว่ายามมื้อเว้นนี่บ่ม่วนปานใดนะ
ม่วนบ่มีหมู่หลาย
แม่น
อันนั้นสมูคอยเพิ่นมาไปตอนกลางคืนเลยคอยจึง
ไปเพิ่นไปยามมื้อคืน
โดยคอยจึงชวนหมู่คอยไปเออชวนชวนพ่อคอยไปพ่อคอยว่า
พอพอบ่ไป เออ
แต่ว่าไปยัง พ่อไปคอยไปนั่นบ่าวก็ได้
ไปกับละว่าวัดสิได้ไปเต้นยามมื้อเว้นละ
โดยนำหมู่เว้นก็ได้
ยามมื้อเว้นก็ได้เนาะ
โดย
เจ้าก็เต้นกับน้องเจ้าเด้อ
โดย
แล้วบัดนี้ ว่าเย็นแล้วบัด
เย็นแล้วบัดนี้เนาะ
โดย พอดีแล้ว
บ่พอใช่บ่หญ้านะ
บ่พออีก
บ่พอเนาะ
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวอยู่ไส
ใช่ใช่แม่แม่เจ้าไปกดมันอีกว่ามื้อนี้กะ
พ่อแม่อุดเขา
เอา
แม่
เนี่ยกำลังย่อเขาย่อน้ำที่นี่ เห็นได้ไปแล้ว มันแกงทำไมเนี่ย
โอ้โดย
นี่ลุงเพิ่มมาลุงเพิ่ม
ลุงเพิ่มกินเนาะ อ่า บ่เป็นหยังเนาะ มายามใดก็ หาย่อข้าวย่อน้ำตลอดได้พี่น้อง
เอาเดี๋ยวน้ำมากินตลอด
โดย และบัดนี้พี่น้องเลย เหลือแต่ห้องน้ำบัดนี้เนาะ ทางเรือนน้อง ไซ
น้องไซไซลุย
น้องไซสายลุยบ่
แม่
น้องไซสายลุยพี่น้องเลย
บ่ได้พาลุยได้
บ่ได้พาลุยเนาะ
บ่ไรนะพาลุย
โดย
ข่อยนะซ้าย
ใช้คาดนะจ๊ะเอาคาดมากวดกันนะ
แม่นแล้วเนาะ
อ่าคาดกวดกัน
อายะดึงมือหนุ่ยได้อันเพียก
สะอาดก่อน ลงมาในตู้เลย ลงมาในตู้กัน
มันไปได้ติดสไลเดอร์ไว้
ไปบ่เจ้ากะ
<laughs> เต้นรู้จักแล้ว
เต้นอยู่เทิงนะ
<laughs> ไอ้บ้าไปเล่นสไลเดอร์
ไปแม่ลง ลงไปอาบน้ำนะแม่
ใจแต่ไปเล่นสไลเดอร์
อ่า เติมลายบ่น้ำมันรถนะ เต็มถัง <laughs> บ่ได้ไปใส่เนาะ อ่า
ไปใส่นั้น
เจ้าบ่ชวนพ่อจะไปนำบ่
บอประสวด
เจ้าบ่ชวน <laughs> เจ้าเจ้าเมื่อยเจ้าเมื่อยชวนน่ะติ
โดย
<laughs> เมื่อยชวนน่ะเพิ่นบ่พาไปเนาะ อ่า เพิ่นคาเวียกน้องชัย
คนคาเวียก
อ่า นี่นะนี่เพิ่นเฮ็ดในเฮือนในหยังนี่นะ
โดย
ยังบ่แล้ว
กับจะเพิ่นไปไผสิเลี้ยง เบิ่งน้องใช่ไหม
แม่นอ่า
แบอาบน้ำอาบ
อ่า
อาบอาบน้ำอาบน้องมันยังแบบนี้บ่มีไผ
โดย
ข่อยก็คือกัน
แต่งตัวหล่อๆเด้อ
ป้าไปแต่งตัวป้า
อ่า
กำซับเนื้อย่อหมูแดกไหนคือหมูแดก
อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเด้อ อ่า อ่า อ่าไปกินลูกชิ้นอยู่พุ่นก็ได้ อ่า
ยังใครอยู่น้ำรถน้ำหนักค่อยลงโอ้
น้ำหนักจะลงแล้ว
โคตรดีใจเลย
อ่า
ลงสองโลแล้ว
โดยโดย
เหลือสามสามสิบแปด
เหลือสามสิบแปดตะกี้สี่สิบ
โดย
<laughs>
อุตส่าห์พอกินข้าวมื้อนี้หากระทือเดียวอุตส่าห์อดข้าวมา
น่าจะกินข้าวเทื่อเดียวบ่นี่ ทีมทีมงานเพิ่นบ่ได้พากินเด้พี่น้องเอ้ยทีมงานเพิ่นบ่ได้พากินก็เลย กินหน่อยเดียว เมื่อวานนี่เด้กินเบิดมื้อ มีมื้อนี้แล้วกินเทื่อเดียว
<laughs> เอ๊ะ
<laughs> ไปเขาเดียวย่อมาย่อมาพี่น้องเอ้ยโอ้ย นึกว่าเพิ่นกิน
ป้าไปสับเกลือป้า ป้าไปแต่งตัวป้า
มาเริ่มไปไหม
เลย
ไปบ่มืออื่นบ่ล่ะ
ไปไปไป
หาตีมองครับ
เลย โทรหาเด้อ
โดย
เอ
ไปหาตีมองจักบาทเบิ่ง
มา
ตีมอง
สิบสองโมงนี่แหละ
ตีมองก็ขาดเลย
แต่เช้านี่เฮาไปคนมันก่อน
<laughs>
โอเค
นะบ่าว
เลย
ไปประมาณสิบสิบสองโมงหนูเฮิมมาไป
อืมเลย
ก็มีนางเอกไปนำเด้
อ๋อแม่น
มีแต่พระเอกบ่ม่วนต้องมีนางเอก
มีแต่พระเอกต้องมีนางเอกนะเนาะ
แม่นบ่มีนางเอก
ไปละลายคนเด้อจังม่วนเด้อ
โดยบ่มีนางเอกก็คือเก่ามีแต่พระเอก
เลย
นางเอกไปเฮียนแล้วก็คือเก่า
เลย
ไปใส่ก็ต้องมีนางเอกนางเอกบ่ตายง่ายเลย
แม่น
<laughs> นางเอกกับพระเอก
ขาด ขาดขาดนางเอกกับเพิ่นกับ คือหนังกะบ่ม่วนแล้วล่ะขาดนางเอก
แม่นข้อยก็บ่มักเบิ่งได้บ่มีนางเอก
เนาะอืม ต้องมีนางเอกกับพระเอกจังม่วน
มีนางเอก โดย
<laughs>
เฮ็ดลินกันเทงจักบาทมึงรู้ไปหาปลา
หน่อย
ลินบ่ เดี๋ยวบ่าวเอาชุดมาส่งชุดเด้อ
เอาสองชุดเลยบ่
แม่นคันซิลินคอนเทนต์นะ
โอเค
เวลาฝนตกเวลายามฝน
เนี่ย
คือทอดแต่งาน
ป้าออกมาใช้มันเพื่อนเพื่อนกัน
อืม
เมื่อกี้นอนไปมันก็จะเมื่อยังไงเลยเออป้า
อืม
ได้
อืม
เออป้าป้าป้าเนี่ยออนเหมือนเนี่ยออน เออป้าป้าป้า แม่เดินแม่เดิน ตัวตา ก็เบิ่งเต้นกันไป แม่นี่ เออใจนึงป้าป้ามีจูแต่งตัวป่ะ
อ่า
เออมันแต่งตัวสัก
ถ้าแต่ง
หรือป้าเลย
แต่งบ่ได้ไปนี่ให้เด้นี่เนาะ
ไป
<laughs> แต่งนะบ่ได้ไปนี่ให้โอก็ได้นี่พี่น้อง
<laughs>
ตอนนี้หน้าแรกกับบกอยู่บ่
จะว่าสิค่ำก่อนมายัก
โอ้ย
ค่ำก็พอดีแล้วเนาะมาสิค่ำๆเต้นเด้งดึงเด้งดึงแล้วจักก่อนชองก่อนก็มา
ดิ้งดึง
อืม จุดเลยจุดเลย ทำความสะอาดเลยแบบนี้แล้วเวลา
หมูหมดอยู่พุ่นและจังไหนกลางคืนนี่คำบังคับ
หน่อย คือบ่ถาไปพร้อมนะพร้อมหมู่ยามเมื่อคืน
คนขี่รถจักรไปเลย
เพิ่นขี่รถจักร
เพื่อนเพิ่นก็หลายแล้วเฮาบ่ไปนำเพิ่นบ่ได้
อ๋อ ก็หาหมู่ที่ว่าขับรถจักรเป็นไป คือว่าแล้วเนาะหมู่เล็กน้อยบ่อยากให้ขับนะ
โดย
อ่าต้องมีพ่อมีแม่ไปนำ
โดยมันจึงม่วนบ่มีพ่อก็คือเก่าบ่ม่วนล่ะ
เนาะ หน่อย
บ่
ด้วยนี่ก็งามอยู่
บ่มีพ่อบ่มีแม่มันม่วนไปใส่
แม่นแม่นงามนะนี่
แต่ว่ามันมันรุกนะ
ปลูกเทียม โดย
เอาสีแดงบ่เห็นเลยนะ
มีแต่ว่า หน้าบ้านนี่หาต้นไม้ใหญ่ปลูก
แม่น
ต้นไม้กินหมากหมาก
โดย โอ้
ลำไยอหย่าง
มะม่วงบ่
แม่นมะม่วงหมากหยังเนาะ
แล้วบ่าวปลูกมะม่วงอยู่นี่จังไหนคนคนมาไกลทัก
เด้อ แม่น แม่นมะม่วงไงมะม่วงตอนกิ่งมะม่วงนั่นฮะ ลูกใหญ่ๆนะ
บ่าว คนมากันทัก
อืม
แล่นไปเลย
เจ้าก็เฮ็ดหัวอ้อมแล้วบ่
<laughs>
<laughs> เนาะ เจ้าบ่เฮ็ดหัวก็โย่เช็ดโจรแล้วบ่ <laughs> ต้อง
นว่าสิเป็นโจรนะบ่
บ่ละว่าบ่เป็นละ
บ่เป็นบ่จึงบาดโจรนะ
บ่ มะม่วงนี่เชียวสิเป็นโจรให้หยัง
แต่บ่กินแล้วบ่น้ำเอากันเด้อ
กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วพอพอไปเอาก็ยะ
เอาน้ำ
พอไปเอาก็ยะ อะไรอะ แปลนเอิดเติร์ดแถวนั้นพี่น้องเอ้ยย้ายเข้ามาตารางเฮือนแล้วบัดนี้
งามมันรีเกิน
งามบ่
เคยเลือกของใหม่แล้วได้
งามเนาะเดี๋ยวเบิ่งไกลๆนั่นนี่งามพี่น้องเอ้ย เด่นเลย แต่ว่า เสานี่คันเฮาลงอีกรอบหนึงนี่งามเนาะ แต่ว่านี่ก็โอเคอยู่ งามแล้วงามแล้วพี่น้อง จะมามีเงินนี่จะต้องได้เทได้นี่บ่าวคงเอ้ยทางขึ้น ฝนตกมานี่เรียบร้อย
โดย
อ่าบ่ได้เลย ฝนตกมานี่น้องไซขับรถบืนบ่ได้เลยเด้อ
บุญได้แถวเจอ
บ่
ใครนะเคยเลือกห้องใหม่แล้วได้
ของใหม่เลย
คอยบ่เอาแล้วห้องเก่านะเคยเลือกห้องใหม่แล้ว
เจอของใหม่เลย
ห้องใหม่แล้ว
ของใหม่
ห้องนอนใหม่แล้ว
ห้องใหม่จะเอาห้องเทิงบ่บัดนี้ เอา คือเป็นนั่นนั่นไป
ก็เป็นนั่นแหละห้องห้องลูกมันบ่ม่วน
จะเปลี่ยนใจนะ
แม่น
เปลี่ยนใจไว้แท้
ไวเลยเคยไล่ใจเลย
จะได้ใจ <laughs> เป็นอะไรจังว่าบ่อยากไอ เอาของนั้น
มันบ่ม่วนนะ
โอ้ใส่กอจิมาเลยบ่บัดนี้ใช่อาบอาบอาบแล้วบ่น้ำนะ เอ้าใช่เชื่อไหมบ่บ่บ่อาบน้ำ บ่อาบน้ำมันก็บ่รอแล้วบ่ ต้องอาบน้ำก่อนน่ะ มีเนี่ยมีไผแน่เข้าเข้ามาหา
ระเบา
แล้วก็ไผแน่
ลุงเพิ่ม
ลุงเฮิม
เลย
เมื่อกี้นี่ทางบ่าวบุญเพิ่นลงมานี่บ่
ไปพูดเลย
เพิ่นกลายไปพุ่นเลย
เลย
อ๋อเพิ่นบ่ได้แวะนี่บ่
บ่
อืม
บ่บุญบ้านป้าบ่บุญสารวัน
มาบุญบ้านป่า
อ๋อบ่เห็นได้รถเพิ่น
เพิ่นสิบ่ลงมานี่บ่เนาะ เจ้าว่าเพิ่นสิลงมานี่อันเด้แม่นอีหลีนี่ เจ้าบ่ได้ไปหรอก <laughs> เต็มอื้ออยู่นี่วันนี้ เอ้า เจ้าชวนมาบุญบ้านป่าไปเด้อ
เพิ่นบ่ไป
เพิ่นบ่ไปบ่ อืม คันสมมุติว่าเราว่าไปนี่ คันบ่บุญบ้านป่าเพิ่นบ่อยู่บ้านดงแหละเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเมื่อเลยเราว่าสิบ่มีรถเมื่อบัดนี้ ที่แรกว่าคันรถจักรเนี่ยเราว่าสิพาไปแล้วก็ ลงมาพร้อมกันกับบ่บุญแล้วก็เพิ่นจอดเอาอยู่นี้ เดี๋ยวถามเบิ่งเพิ่นถามลองชวนเพิ่นเด้อข้อยอยากไปเด้งดึงเด้งดึงไปสิเด้อ
อะไร
โดย
เมื่อได้กลับ
น่าจะวันที่สิบเจ็ด สิบแปดพุ่นแหละ โดย
แต่ว่าเขาจะหาวันหามือเรื่องนะ
โดย
จะให้ทีมงานมาครบก่อน
แม่นประมาณวันที่ห้าที่หกก็ได้ช่างช่างขึ้น เพราะว่าที่ซื้อเครื่องซื้อของมากับมันสิบ่ทันนะ
โดย
อ่า มันประมาณวัน ที่ห้าที่หกก่อนก็ได้ อ่า ให้มันแล้วคักจับเจือกัน อ่า จัง ว่ากันอีกทีเนาะ มาจอดเต็มเอออยู่น้องชายผิดบังแล้วบัดนี้ <laughs> บ่เป็นหยังเดียว ถามทั้งบ่บุญเพิ่นเบิ่ง ทางเทื่อบ่บุญเพิ่นพาไปก็มี
บ่
บุญบ่พาหานลุงเฮิมมาอีกแล้ว ลุงเฮิมกายพี่น้องโอ้รถบ่บุญ บ่ก็มันนี่ ยังลุงหนวด บ่าวตูน บ่าวยาวจานลาว อ่าพอดีครับ <laughs> ที่แรกว่าเพิ่นอยู่พุ่นนะเพิ่นเพิ่นอยู่พุ่นแหละตั้งระบ่าวสิพาไปแล้วก็ลงมาพร้อมกันกับเพิ่น แล้วก็ ให้เพิ่นจอดเอาระบ่าวอยู่นี้ ระบ่าว กัน เมื่อน้ำเพิ่นนะ
บ่เป็นหยังนะ
เป็นหยังเนาะ พังเมืองคันจะนั่นกะคันว่ามันบ่คำคันมันบ่คำสมมติว่าเพิ่นทายมันบ่คำแหละระบ่าวพาจะไปก็ได้เดี๋ยวระบ่าวสิเอารถเจ้าเมื่ออาบน้ำแล้วก็มาเช็คคืนอยู่นี้ นั่นนั่นก็ได้ แต่พา
เบานะเบาเอาไปก็ได้รถมือมาส่งอีกก็ได้
พาจะไปแล้วก็ขึ้นมาระบ่าว เอามาส่ง หน่อย เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ต้องไปขี่บ่
<laughs>
เอาไปเอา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 พี่น้อง
มามาเดี๋ยวจะมา
ต้องขี่เลย นักโทษแล้วนี่เนาะ เอาไป ต้องเอาน้องเอาน้องไว้มามามาเจ้า
ไว้ให้ไปจุไหน
อ่าวัดจุไหน เอาดินจี้ให้ก็ได้เออ บ่ได้ต้องขึ้นขี่ อ่า มามามาเจ้ามา น้องชัยตั้งสี่สิบโลแหละบ่ไปนะ จมเลยละ ก็จิมา
เอ
เออ
จระเข้
ฮึบ เออเออ เออ ดีนะ เออ เอาขึ้น เออ อึบ อึบ โอ้โหอยู่ไหน
ดิ้งดึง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 
สลัดเฮ็ดเนาะเจ้ากันเนาะ นี่ว่าสิพาน้องชัยไปบ่ได้ไปซับบ่บุญคงเลย ทีมงานมาเลย ทีแรกว่าบ่บุญอยู่พุ่นเลย ให้บ่บุญถ่ายอยู่พุ่นนะ เสียใจได้เนาะน้องชัย
เอาไว้
แมน
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ก่อน คนเรามันไม่ตัวจืดคนนี้อยาก
ฮึบฮึบ ฮึบ น้องไซบ่ไปเลยน้องไซ อ่า
มันกวด
รถ รถกวดได้นี่เนาะ
ไม่เจอ
คือก็คือยาได้
ขึ้นวัดช่องนะ
ขึ้นมาส่องพอดี ขนาดกระโตใครยังไม่ไป ยิงดู เป็นคนใกล้ตัวที่คุ้นเคย
ใช่ เบิดแล้วบ่บัดนี้
มากระจายลั่นนาน
น่าจะใช่ ตะปู
โอ้โอ้โอ้จับดีเด้อ บุกขนาดเลย
เป็นคนใกล้ตัวที่
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
อะไรสรุปเขาไม่ได้ไปเลยบ่
จังว่าอันนี้ละ ฟังเบิ่งก่อน
โอเค
คันได้ไปก็แสดงว่าทางพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นคลิปเนาะคันบ่ได้ไปกับแม่นทาง พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่เห็นนี่ละพี่น้องเอ้ย <laughs> รอรุ่นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าทางทีมงานมาก็เพื่อ ถ่ายทางน้องไซเบ้าพูดคุยน้ำน้องไซเพิ่นก็ย่านมันค่ำมันมืดพี่น้องเอ้ยไปค่ำไปมืดเฮาก็บ่อยาก บ่อยากพาไปปานใดพี่น้องเอ้ยรถลางมันหลายเนาะคันไปยามมื้อเว้นก็ใครแน่เนาะ
ได้สลิมไหมไปมาคุโกนสลิมไหม
ไปยามมื้อคืนมันไกลเดินทางไกลแน่บ่อยากพาไปปานใด
อ่ะได้
กันยามมื้อเว้นยังโอเคอยู่เนาะ
ได้ลอง
เอาน้องชายลองลองดูเอาขึ้น ขึ้นด้วยเจ้าฮะ
เพิ่นยานตาย
ย่านบ่มาเราว่าเอาขึ้นใช่
ชิดเอาขึ้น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  ขึ้นขึ้น เอาขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยบ่
แมน
<laughs> บ่ไปเลยพี่น้อง เอาเจ้าขึ้นให้น้องดึงบัดนี้เอา โอ้ไปเอา อึ๊บ เอา ใช่ บุติงเลย เนาะเอา
น้องอย่าแค่เคยดึงน้อง
เอาเจ้าดึงน้องมึงด้วยใช่
มาไว้
อ่า
ลองลองมึง
ลองมึงดู อ่า
ขึ้น
ขึ้นมึงดูให้น้องชายดึงมึงดู เอออึ๊บ ฮึบ ไปป่ะ
เอ้ยไม่ได้
เอาเอาโอเคใช่เนาะ
หน่อย
เดี๋ยว
เราเบิ่งว่าส้ม
รอรุ่นกันเบิ้งพี่น้องกันว่า จังไดเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวให้ทั้งทีมงานเพิ่นนั่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเอา ถ่าย อยู่รถเด้อ
เฮ้ย
โอเคสบายดี
โอเค สวัสดี
หน่อย <laughs> เพิ่นเพิ่นรุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ไปบ่เนาะ น่าจะ บ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เสียใจอีกแล้วเพิ่นนะ เอาโอเคสนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางวาไลก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทางช่องวาไลพะลุยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี